หวังว่ากาแฟหนึ่งแก้วจะสามารถสื่อสารกับคนที่ดื่มมันได้ ขอให้พบความหมายของการมีอยู่ ที่นี่คือ IKIGAI Slow Bar ครับสำหรับที่มาที่ไปของ IKIGAI Slow Bar มันเริ่มต้นจากความสนใจด้านกาแฟที่ที่ผมก็ดื่มมันโดยไม่ได้เข้าใจมันนะครับ แล้วก็เริ่มศึกษาจากพี่ๆ แล้วเราก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่เชียงดาวครับ เพื่อเรียนรู้การ process กาแฟกับพี่ยุทธที่ฮกหลงนะครับ นั่นทำให้เราได้เข้าใจกาแฟมากขึ้น ได้ไปเก็บเกี่ยวผลของกาแฟจากต้น เรียนรู้การ process วิธีการแบบต่างๆ แล้วก็เรียนรู้ปัจจัยต่างๆ ที่มีผลกับการเติบโตของกาแฟ แล้วก็รสชาติของกาแฟนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะถูก develop ด้วยการคั่วนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเข้าใจกาแฟมากขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็เริ่มศึกษาเรื่องกาแฟลึกขึ้นครับ ด้วยความที่เราอยากเข้าใจมันมากขึ้น อยากเข้าใจไปจนถึงสายพันธุ์และวิธีการสกัดแบบต่างๆนะครับ ก็ไปศึกษาต่อที่สถาบันกาแฟพิเศษแห่งประเทศไทยนะฮะ โดยส่วนตัวผมเชื่อในเรื่องของสังคมของการแบ่งปันครับ หลังจากที่เรามีความรู้พอประมาณ แล้วเราก็เริ่มศึกษาเรื่องกาแฟลึกซึ้งขึ้น เราเริ่มจากการหาเกษตรกรที่ที่ process เมล็ดกาแฟได้น่าสนใจ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สั่งเมล็ดแบบ green bean ตรงจากเกษตรกรนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ในราคาที่เขากำหนดเองด้วย แล้วก็ทางเราก็ได้เมล็ดที่ดีเพื่อมาเสิร์ฟกับลูกค้าต่อด้วย หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการของการคั่วกาแฟที่วิธีการของเราคือเราก็จะเลือก process ของกาแฟแบบต่างๆมานะครับ แล้วเราก็เลือกระดับการคั่วที่เหมาะสมกับเมล็ดเพื่อจะดึง character ของเมล็ดออกมาได้สำหรับวิธีการสกัดที่เราเลือกใช้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเลือกใช้วิธีการ drip แล้วก็ aeropress ครับ เพราะว่าในความเรียบง่ายของวิธีการสกัดเนี่ยมักจะแฝงรายละเอียดต่างๆที่ถูกซุกซ่อนไว้เสมอนะครับ ทุกปัจจัยล้วนมีผลกับการสกัดรสชาติทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของน้ำ ระยะเวลาที่เราใช้สกัดกาแฟ ความแรงของการเท ความหนาของสายน้ำ ทุกอย่างเชื่อมโยงเป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่งสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า การเสิร์ฟกาแฟหนึ่งแก้วหรือการทำกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ย มันเป็นเหมือนพิธีกรรมที่เราสื่อสารกับตัวเองเราจดจ่อกับตัวเองกับสิ่งที่เราทำในแก้วนั้น ระหว่างทางอาจจะมีบทสนทนาการแลกเปลี่ยนกันบ้างแต่ว่า ลึกๆแล้วมันเหมือนการฝึกจิตที่จิตของเราเนี่ยแทบจะไม่หลุดออกไปจากสายน้ำที่เราเทไปเลย สำหรับบางคนกาแฟอาจจะไม่ได้มีความหมาย ลึกซึ้งถึงขนาดนั้นแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ในวันที่เหนื่อยล้าวันหนึ่งหรืออาจจะเป็นวันที่ดีก็ได้นะครับ ถ้าเรามีกาแฟที่ดีหนึ่งแก้ววันที่เลวร้ายอาจจะผ่านไปได้ด้วยดีก็ได้หรือถ้ามันเป็นวันที่ดีอยู่แล้ว กาแฟก็เปรียบเสมือนเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่จะมาเซเลบรตกับเรื่องน่ายินดีของชีวิตก็ได้ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจริงจังและตั้งใจที่จะทำมัน ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยหลักคิดแบบไคเซนนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นเป็นเหมือนแนวทางในการยึดถือของเราในการทำงานของเรามากกว่าแล้วก็ การทำกาแฟไม่ใช่งานสำหรับผมไปแล้วมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตที่ นอกจากเราจะได้ อยู่กับตัวเองแล้วเรายังได้เรียนรู้เพื่อนๆผู้คนที่มาที่ Siemens Sketch Club มาแลกเปลี่ยนมุมมองชีวิตแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านเครื่องดื่ม ที่เรียกว่ากาแฟไปด้วยกันครับ